โอ้ยหมากระเห่าพี่น้องเอ้ย นะครับ ใส่กลางหัวเลยเนาะ กลางหัวเลยครับผม มันออกมาทีนึงนะครับผมแล้วมันตื่น เราแล่นเข้าไปเนาะ นี่ครับผมตอก พรานหนุ่มครับผม เอามาเจิมครับผมตอกติวครับผม เอามาเจิม เป็นตอกติวครับผม ความยาวอยู่ประมาณคืบหนึ่งครับ ครับผมเป็นตอกไม้นะครับผม ก็เลยมาลองมึงว่าหนูสิมีบ่ครับผม นี่ผม ใส่กลางหัวเลยครับผม ครับผม ฝากผลงานไว้นะครับผม ตอกพรานหนุ่มครับผม มาสั่นอยู่นี่ก็หนูก็ ไอหมาก็ฮ้องเนาะหมาก็เห่าครับผม แต่ปานนั้นก็ได้ยิงอยู่ครับผม เดี๋ยวสิลองมึงอีกทีนึงครับผม ลองมึงว่ามันสิมีคู่บ่เนาะแต่หมาก็เห่าเห่าครับผมเนี่ยอุปสรรคครับผม